ปกครองระยองครับเดินหน้าเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนในพื้นที่ของอำเภอปลวกแดงเพื่อมุ่งแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับได้เปิดโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านในชุมชนของอำเภอปลวกแดง ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปลวกแดงโดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้นำชุมชนและอปท.เข้าร่วมในโครงการครับซึ่งก็มีการบรรยายเกี่ยวกับการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในการบำบัดผู้เสพยาเสพติดให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนให้มีผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยมีการใช้กลไกชุมชนในการสร้างความเข้มแข็งและร่วมมือในการฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้เสพครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับพันตำรวจเอกสมชายทิวงศาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงและพันตำรวจโทธนงศักดิ์สุวรรณวัฒน์รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านบึง ได้ไปปิดล้อมตรวจค้นบ้านในพื้นที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับหลังจากมีการสืบสวนแล้วก็พบว่านายวิรวุฒิหรือนิคนาอายุ 45 ปีเนี่ยมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็พกพาอาวุธปืน ผลการตรวจค้นก็พบอาวุธปืนนะครับพร้อมกับกระสุนจำนวนมากทีเดียวครับและยังไปพบยาบ้ายาไอซ์ด้วย และจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขยายผลไปพบนางสาวศิริลักษณ์หรือกิฟเหลืองพลู ซึ่งอยู่ในรีสอร์ทแล้วก็ไปพบยาบ้ารวมถึงยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งครับผู้ต้องหาทั้งสองนะครับถูกจับกุมและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว